ภรรยาสามคน สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้แสดงพระธรรมเทศนาดังนี้ แต่ก่อนมีมหาเศรษฐีคนหนึ่ง เขามีความเป็นอยู่ที่ฟุ่มเฟือยหรูหรามาก แต่เรื่องการบุญการกุศลกลับตระหนี่ขี้เหนียว เขาไม่เข้าใจในสัจธรรมแห่งชีวิตว่าเป็นอย่างไร ไม่เคยสนใจเรื่องว่าตนเกิดมาจากไหนตายแล้วต้องไปไหน มหาเศรษฐีมีภรรยาสามคนคนที่เขารักที่สุดคือภรรยาคนที่สามเพราะเธอชอบแต่งตัวอย่างสวยงามอยู่ใกล้ชิดกับเศรษฐีตลอดทั้งวันไม่เคยห่างคนที่เขารักรองลงมาคือภรรยาคนที่สอง ภรรยาคนนี้เกิดมามีบุญวาสนามากตามร่างกายมักจะสวมใส่พวกเพชรนิลจินดาจนแพลวพราวไปทั้งตัว ท่านเศรษฐีก็รักมากเช่นกันยามใดได้อยู่ใกล้ชิดกับเธอเขาก็รู้สึกมีความสุขมาก ยามใดพรากจากเธอก็รู้สึกเศร้าเสียใจ คนที่ไม่รักที่สุดคือภรรยาหลวง ภรรยาหลวงคนนี้จะถูกเขาเรียกใช้ตลอดทั้งวัน ช่วยเขาทำงานตลอดวันแต่ท่านเศรษฐีกลับไม่สนใจใยดีเธอ หรือห่วงใยสุขภาพของเธอเลย วันหนึ่งเศรษฐีเกิดป่วยหนักอาการอยู่ในขั้นหนักมากก่อนจะตายเขาได้กุมมือภรรยาคนที่สามไว้แน่น แล้วกล่าวว่า เธอเป็นคนที่ฉันรักที่สุดไม่เคยห่างเธอเลยปกติเรารักกันเหมือนคนเดียวกันไม่แยกออกบัดนี้อาการเจ็บป่วยของฉันทำให้ฉันคงจะอยู่ได้อีกไม่นานแล้วเมื่อมาคิดถึงว่าฉันต้องจากโลกนี้ไปอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายเช่นนี้ทำให้รู้สึกว้าเหว่มากฉันจึงอยากขอร้องให้เธอมาตายพร้อมกับฉันได้ไหม ภรรยาคนที่สามได้ฟังเช่นนี้ ตกใจจนหน้าถอดสีรีบบอกว่าฉันรู้ว่าท่านรักฉันมากแต่ที่ท่านบอกให้ฉันตายพร้อมกับท่านเป็นไปได้อย่างไรท่านอายุมากแล้วก็ย่อมต้องตายเป็นธรรมดา ส่วนฉันอายุยังน้อยจะตายตามท่านไปได้อย่างไร ท่านก็ดีกับคุณผู้หญิงคนที่สองมากด้วยมิใช่หรือ ท่านให้เขาตายพร้อมกับท่านก็แล้วกัน โธ่เสียแรงที่ฉันดีกับเธอมาก ท่านเศรษฐีได้แต่ถอนใจแล้วเรียกภรรยาคนที่สองมาพบแล้วบอกกับนางแบบเดียวกันที่บอกกับภรรยาคนที่สามภรรยาคนที่สองได้ฟังตกอกตกใจจนตัวสั่นรีบบอกว่าปกติท่านรักฉันมากฉันขอขอบคุณแต่ที่จะให้ฉันตายพร้อมกับท่านคงไม่ได้เพราะว่าฉันยังสาวอยู่เมื่อท่านตายแล้วฉันยังสามารถแต่งงานใหม่ได้โธ่ปกติฉันรักเธออย่างกับอะไรดี ไม่เพียงแต่เธอไม่ยอมตายด้วยกันเธอยังจะไปเป็นของคนอื่นอีก ท่านเศรษฐีจนปัญญา ได้แต่เรียกหาภรรยาหลวงที่ปกติเขาไม่เคยสนใจเลยมาพบ ต้องขอโทษเธอเป็นอย่างมากที่ผ่านมาฉันได้เย็นชากับเธอเกินไปตอนนี้ฉันก็กำลังจะตายแล้วแต่ว่าฉันคนเดียวไปปรโลกรู้สึกเดียวดายว้าเหวมากขอให้สงสารฉันเธอมาตายพร้อมกับฉันได้ไหมเขาอ้อนวอนโบราณว่าแต่งกับไก่ติดตามไก่แต่งกับหมาติดตามหมาบัดนี้ท่านจะตายแล้วฉันก็ไม่ขออยู่ต่อไปคนเดียวยินดีที่จะตายตามท่านไปด้วย ท่านเศรษฐีคิดไม่ถึงว่าภรรยาหลวงจะยอมตายพร้อมกับเขาเมื่อได้ฟังดังนั้นรู้สึกเหลือเชื่อทั้งละอายใจแก่ตน เธอซื่อสัตย์ภักดีกับฉันเช่นนี้ ในทางกลับกันฉันเห็นภรรยาคนที่สองที่สามสำคัญยิ่งกว่าชีวิตของตนเองแต่พวกเขากลับเนรคุณ ใจจืดใจดำทอดทิ้งฉันไม่ยอมตายเป็นเพื่อนฉันฉันรู้สึกเสียใจและละอายใจตนที่แต่ก่อนทำไมฉันจึงไม่รักถนอมเธอไม่สนใจเธอไม่ดีกับเธอมากกว่านี้เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า เล่านิทานเรื่องนี้จบ ก็ทรงมีพระดำรัสอีกว่า ท่านทั้งหลาย ท่านเข้าใจความหมายที่แฝงอยู่ในนิทานเรื่องนี้ไหม ภรรยาคนที่สาม หมายถึงร่างกายของคนเราคนทั่วไปมักจะเอาใจใส่ร่างกายของตนมาก เวลาอากาศหนาว ก็รีบใส่เสื้อผ้าอย่างหนา พออากาศร้อนก็รีบเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าอย่างบาง พอเป็นโรคหวัดเล็กน้อย ก็รีบไปหาหมอรักษา นอกจากนี้ ปกติก็ยังแต่งตัวให้มันจนสวยงามน่าดู แต่ว่ากายเนื้อเป็นเพียงแค่หน้าตาภายนอก แม้จะบำรุงรักษาหรือตกแต่งให้น่าดูแค่ไหน ก็ไม่เกิดประโยชน์ต่อจิตเดิมแท้แม้แต่น้อย พอสิ้นลมปราณ ก็จะเป็นเพียงแค่ซากศพ ไม่อาจไปพร้อมกับจิตเดิมแท้ได้ แต่ถ้าหากคนเรา สามารถใช้กายเนื้อนี้ สร้างคุณประโยชน์แก่สังคม สร้างบุญกุศล ก็จะเป็นการเรียกว่าใช้กายปลอมบำเพ็ญความแท้ แบบนี้กายเนื้อ ถึงจะมีประโยชน์ต่อจิตเดิมแท้ ภรรยาคนที่สอง หมายถึงทรัพย์สินเงินทอง เพชรนิลจินดาและลาภยศชื่อเสียง คนทั่วไป วันๆล้วนแต่แสวงหาสิ่งเหล่านี้ มั่งมีแล้วก็ยังอยากมั่งมียิ่งขึ้น มีตำแหน่งสูงแล้วก็ยังอยากสูงยิ่งขึ้นไม่เคยรู้จักพอเอาเวลาและสติปัญญาทั้งหมด ทุ่มเทให้กับสิ่งเหล่านี้ โดยเฉพาะบางคนเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ถึงกับทำผิดศีลธรรม ทำผิดกฎหมาย ทว่าลาภยศเป็นของนอกกาย ตอนเกิดไม่ได้พามา ตายแล้วพาไปไม่ได้ การทุ่มเทแสวงหามาตลอดชีวิต ต่อให้มั่งมียิ่งกว่านี้ มีตำแหน่งสูงยิ่งกว่านี้ ท้ายสุดก็เหลือแต่ความว่างเปล่า พาไปไม่ได้แม้แต่น้อย แล้วจะมีความหมายอะไรเล่า ดังนั้น ความมั่งมีและลาภยศจึงหามีประโยชน์ต่อพุทธจิตอันแท้จริงของตนแม้แต่น้อยไม่ นอกจากท่านจะใช้มันทางบริจาคแสดงออกถึงจิตแห่งความเมตตามีคุณธรรม ภรรยาหลวงหมายถึงจิตใจของคนเรา ซึ่งก็คือตัวตนของทุกคน หรือจิตพุทธะอันแท้จริง คนทั่วไปรู้จักแต่เนื้อกาย โดยไม่รู้ว่ายังมีจิตพุทธะอันแท้จริงอีกดวงหนึ่ง มันไม่เกิดไม่ดับ ไม่สกรปรก ไม่สะอาด ไม่เพิ่ม ไม่ลด ทั้งเมตตาและว่างเปล่า เสียดายที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้จักมัน ดังนั้นจึงไม่สนใจ หรือเอาใจใส่มัน เพื่อทำให้มันสว่างไสวขึ้นมา รู้แต่จะทำให้กายเนื้อ สมปรารถนาในกิเลสตัณหา ละโมบในลาภยศ กระทั่งจิตดำมืดขุ่นข้น กายอ่อนเปลี้ยเพลียแรง เต็มไปด้วยบาปกรรม ต่อเมื่อตายแล้วถึงรู้ว่าคนเรายังมีจิตเดิมแท้เหลืออยู่ ซึ่งก็คือตัวตนอันแท้จริง แต่เนื่องจากขณะมีชีวิตอยู่ ไม่ได้ปฏิบัติธรรม ไม่ได้ขัดเกลาจิตจนสว่างไสว ดังนั้นจึงมีแต่บาปกรรมเต็มตัว